มาเลยเป็นคู่กัน
ต้องเป็นคู่ จ้ะ
โค้งหัวช้างได้เมียมะขามคู่
แต่เมื่อวานนี้บอกมะขามขี้
เอามะขามขี้เป็น
มะขามขี้มันตายไปต้นหนึ่งก็เลยเหลือสอง
มะขามขี้ต้องพูดในเพราะมะขามอุจจาระคุณพูดไม่เพราะ
เลขขี้
โอ้อ้าวครับพี่น้องครับต้องมีถูกการ
โอ้
จารกรรมครับแน่นอนเลยโอ้โห
my god
พี่น้องครับหักขาดเลยผมเห็นคาตาครับเรียกหน่วยกู้ภัยครับหน่วยกู้ภัยครับพยาบาลพยาบาล
ครับ
โอ้
แจ้งมูลนิธิสว่างคาตานะครับ
ครับสว่างคาตาเลยครับมูลนิธิสว่างคาตาครับโอ้โห
หัก
อันตรายมากครับ
หักครับหัก
นี่ครับ
กิ่งหักแล้วไปแล้ว
นี่
หักเลยนะ
หักทันทีเลยนะครับต้องมีการจารกรรมต้องมีใครไปวางแผนวางระเบิดเอาไว้เป็นระเบิดเก็บเสียงครับ ตามมันไม่ได้ยินเสียงตามมันระเบิดเยี่ยมเยี่ยม โอ้อันตราย